สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เพิ่งตื่นครับพี่น้องครับโอ้บรรยากาศเศร้าๆเบิ่งครับ ความแห้งแล้งแห่งเฉาโอ้ขีปนาวุธยังละพอหาอุปกรณ์วะ
อุปกรณ์การเดินทางมาเลย
อืม
อืมชีวิตคือการเดินทาง
อ๋อเราพร้อมไปวิจัยเราพร้อมจะไปวิจัยอีกแล้วโอ้ยายหลัด
อุปกรณ์
เล่นเขาแต่เช้า
เออไปซื้ออะไรก็ไปซื้อมากินได้ตังค์กันแล้วนี่เมื่อคืน
อืมหอมห่วยเลยวะ
เมื่อคืนได้ตังค์กันแล้วกินกับข้าวกินตอนเย็นเนาะ
เอาแล้วยายนุ้ยหนึ่งเขาแล้วครับ
เอาไปก่อนอะไรก็ไปซื้อมา
โกดังคอสตูมหากินแผนสูงข้างใดมั้ย
สองห้อง
โอ้สองห้องจากนี้จากนี้ไปสองห้องก็บ่ใกล้เลยล่ะ
บ่ไกล
ลูกศิษย์มาหับติ
อืมเล็กน้อยบ่ได้วือเอ๊ะเหล็กหนึ่งมันไปใส่
นั่นเด้บ่แม่นตินะอยู่ข้างในนั่นน่ะอยู่ข้างในน่ะบ่แม่นตินะ
แม่ บ่บ่มี
อืมกะเล็กอีหยังกันนั่นน่ะ
สวัสดีจ้าเสี่ยบี้
ยาสวัสดีครับสวัสดียายโฮมเออนั่นแหละแม่นบ่ล่ะ
กำลังกินข้าวสายค่ะวันนี้ก็มีกับข้าวกินนะคะขอบคุณในครัวนะคะแล้วก็จะไปไกล
โอ้คันเบ็ด
เป็นเลขสิบสามแปดก็จะเอาไป
เลยค่ะ ลงชุดเลยค่ะแต่ว่าเราจะไม่เปิดเผยเพราะว่าเขาไปไกลค่ะที่ก็ชุดน้ำงามค่ะยังเป็นความลับอยู่นะคะ
ไม่ล้างและเหล็ก
ยังไม่เปิดเผยค่ะ
แทงซี อะไรไม่เปิดเผยยายโฮม
ลงชุดก็ไปถ่ายชุดใหม่ชุดที่เห็น
อ๋อ
ชุดใหม่เป็นความลับอยู่นะ
หอบไปห้องน้ำนั่นหอบไปห้องน้ำกองอยู่นั่น
ครับที่เอาไปหรอกครับว่าหันได้เรียบร้อยว่าหันได้ลงโตว่าหันได้พร้อม
ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าใจเข้าใจ
ได้ระบาย
บ่เราบ่ทันได้บายแล้ววะให้เราบายก่อนแหน่ เราขอบายอันมีแห้งก่อนแล้ววะ เวที ใหม่
เฮ็ดกับพญาวือน่ะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
เอาไปเป็นเล็กเล็กเดินก้อนนี่นะ ว่ามันอยู่โบกนี่ก็บ่มี ที่กี้มันสามสามอัน
พร้อมแล้ว ที่แม่งก็มาเห็ดฉากเลยครับแต่ว่าเขาเปิดเผยไม่ได้ครับ เจโฮม ให้ถามเนี่ย เจ้าเห็นวิธีเขาแล้วเจ้าสิไปอยู่ทางไหน
ก็แล้วแต่คนสิจัดจ้าแล้วแต่บอสค่ะ ให้มานี่ก็ได้ให้อยู่พุ่นก็ได้ค่ะ
เห็น โอ้มานี่ก็อยากมาอยู่อยู่บ่
แต่อยากมาอยู่แต่ว่าให้เราให้อยู่ไสก็ได้
โอ
ถ้าเป็นคนแบบง่ายๆเพราะว่าอันนี้ก็เคลียร์ค่ายเดียวกันคือกันนะคะ
้ ให้มาอยู่นี่ก็ไม่แม่นบ่
ให้อยู่นี่ก็มาค่ะให้อยู่พุ่นก็อยู่สิไหมแต่
หลังจากที่เห็นเวทีแล้ว
แล้วแต่บอสเราสิจัดนะคะ
หลังจากเห็นเวทีแล้วยายโฮมว่าจังไหน
อุ้ยอลังการเด้งาม
เอ้
ไม่มาสุยางนะคะ
ไม่วัตถุยาง
แม่นอลังการ
ก็แสดงว่าทำไมวัตถุยางคอนวอยกับตรงไม่
คันว่ากับอาจ
ยายโฮมเพิ่นสิเบิดสิทธิ์
ก็เป็นหยังค่ะอยู่ห่างก็ได้เดี๋ยวเฮามาเยี่ยมยามกันก็ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่ามันบ่ไกลกัน
<laughs> เออ
<laughs> อยู่พุ่นก็มีความสุขคือกันนะคะอยู่นี่ก็มีความสุขจังซี่นะคะ
เออ อันใดก็คือกันเนาะถ้าว่าอยู่ในสังกัดสาวน้อยเนาะ
แม่พอเครือข่ายเดียวกัน ถ้าก็ถ่ายคลิปหม่องเดียวกัน
อืม
แม่
คงเด็กใหม่เบิด
ไม่ค่ะงามเดี๋ยวอลังการ
ใหม่ถูกชุด
ชุดก็มีแต่ชุดงามๆแต่ไปเบิ่งมาหันมีแต่ชุดงามๆค่ะ
อ่า
รับรองว่าอลังการแน่นอนค่ะไม่แพ้บ่ไม่แพ้วงหนึ่งนะคะ
นั่นน่ะ
ยายให้การันตีเลยค่ะเห็นสุดแล้วมักหลายค่ะ
เจโฮม มักหลาย
เวทีการเลิศหรูอลังการนะคะ
เออ
ฝากจ้างนะจ้าแล้วเต็มก้อนนะคะ
คิวงานตัวนี้ร้อยกว่าแล้วนะเนี่ย
แม่ค่ะ
ขนาดยังไม่ได้โชว์
ขนาดจะไม่เปิดฤดูกาลนะคะ แต่ฮูได้ว่าพวกนั้นมันเป็นเมื่อช่วง ตลาดเริ่มโซ่เนาะ
บ่เขาสิพาครึ่งยายหนุ่ยตัวยายโฮมยายโฮมเขาสิพาครึ่งยายหนุ่ยตัวให้ยายหนุ่ยไปสองวงเลย
จ้า
ฮะ
รู้เลยเขาเปล่าเขาเถ่าเลยครับไปใส่บ่ได้
บ่บ่เขาสิพาเขาสิพาครึ่งยายหนุ่ยให้ไปสองวงเลยเพราะให้ยายหนุ่ยไปคุมทั้งสอง
ยายหนุ่ยยายหนุ่ยไล่สดคุ้มอะไรเนาะ
เออ
ซุมื้อนี้เพิ่นใส่ระบบโทรศัพท์คุ้มงานแล้วเลยนะ
แม่นหมดนี่
อืม
บอไปตอนนั้นล่ะตุ้มมันไม่กินเนี่ย
กับเขาวสิเคลียร์ค่ายายหนุ่ยคือเก่าราคายายหนุ่ยสิโทรศัพท์คุ้มงานเลย
โอ้หอบละหอบละพร้อมแล้ว
ก็ไปทราบข้าวค่ะ
เมื่อคืนในนอนห้องก็สิสบายเนาะ
บ้านนี้บอก เดี๋ยวมาท่าที่ก่อนว่าตั้งมาพี่ครับ
ฮะ
โอ้แม่น
นอนห้องก็สิสบายเนาะเมื่อคืนเนาะ
บอกครับไปออกไปที่ตาป่ะนะ
สบาย
เอาสะดวกสบายตัวเขาเซเว่นไหมเออ
เอาไปเบิ่งหยังเซเว่น
เอาเขาไปเปิดเบิ่งกันเนาะว่ามีของขายบ่
บ่บ่
โอ้
ไปเบิ่ง
เขาเซเว่นเนาะ
อ่านเบิ่ง
เอาเพื่อดุนๆบ่ทันได้เบิ่งชัดเจนเนาะโอ้ยอาบน้ำก่อนพี่น้องฮ้อนห้องน้ำห้องนี้บ่ใส่ได้อยู่แม่นบ่ยายหนุ่ย
อาจารย์
นี่เราไปกินก็อุ่นแล้ว
เอาไปนี่ไปพูดหน่อยเอาไป
แบ่งตอนนั้นต้มหม้อใหญ่มันเขาลุยมันเขาแบ่งไว้มันเลยบ่บูดนะบ่เป็นหยัง
นี่ขอเจ้านี่ครับ
เอาก็เอาไปหยังบ่ทันเทใบคนสิเทเสียดายเขา
นี่คือกินข้าวเจ้าจะผมเท่เลยได้มันกินได้อยู่
เออเขา
อย่าเททิ้งเด้อ
หาหมูมาผัดกินนะ
มันกินได้อยู่ใช่พัดข้าวเจ้ากินได้
เออหาหมูมาผัดเนี่ย
แปลสวยมาใช่
มันคือมันเดี๋ยวเพราะว่าไก่มันแข็ง
แปลพ่อไม่ใช่ พุ่มใส่ เอากับฟ้าจะซื่นเลย
เด็กกับยายหนุ่ยก็อยู่นี่ก็ซื้อกับยายหนุ่ยตัว
มันมีอยู่แต่เขาเอาไปของเออซื้อไม่มอง
ยายหนุ่ยก็อยู่อยู่นี่
กองเราอยู่แถวนี่มันเก็บถึงเราเอาไปนะกองไม่ล้างเอาไปนะเช้ากินใครกินมาทำตอนเย็นทีเดียวเมื่อวานเป็นสั่งข้ามมันก็เลยช้าไก่มันแข็งมันจะขายไปหาเราเดี๋ยวนี้ก่อนนะ
อืมหนึ่งหนึ่งจังหวัดนี่หนึ่งเต็มถังอ่ะ
หนึ่งบัวไล่ดอกเขาเขาหมู่บ้านเขาประเดี๋ยวเขามาวันเขานั่นกระสอบมัน
โอ้ยเด็กเด็กหน่อยบ่ค่อยกินดอกมื้อนี้เพราะเงินเดือนเขาออก
หาหัวดีมั้ง บอกว่าอย่างเงี้ยมันบ่พี่เขาเนาะมันบ่อยากเขาเนาะ
ข้าวเหนียวมันบ่บูดมันบ่คือข้าวเจ้า
มันคืออยู่กับเฮ็ดเด้อคันข่อยเฮ็ดตะเวนมันก็เบิดเพิ่นสั่งสี่โมงแลง
อืม อืมเด็กหน่อยก็หนีไปแล้ว
เพิ่นบอก เออมันหนีไปแล้วมันซื้อเขามากินแล้วมากินบ่บ่เขาเนาะ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ